แจ้งลูกใครอ่ะ ถามว่า น้องคะ ข้างในอ่ะมีประมาณกี่คนพี่ให้น้องเป็นแหล่งข่าวเปิดให้พี่เลยละกัน
อืม
ก็เลยว่า
ก็อรมนอะไรเงี้ยป่ะ
พี่คะถูกคนแล้วค่ะ คือถ้าพี่ถามหนูตอนเนี้ยหนูจะบอกว่ามีประมาณสามแสน แต่ถ้าพี่อยากรู้ว่าจริงไหมพี่ก็ต้องพี่ควรที่จะลงมาดูเองนะคะไม่ใช่นั่งอยู่แต่บนนั้น
เอาไอ้ตัวนี้ก็ได้นะเอ็กเขาเรียกอะไร checker ป่ะที่กดอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็น
อืม
อืม
มี มีอยู่ครั้งเห็นมากันสี่คนก็ยังบอกเพื่อนบอก ไอ้คนตัวใหญ่น่ะ เต็มที่เลยนะพันโท
อืม
ไปสามตัวจ้อยนั่นน่ะพลทหาร จะทำไงเลยบอกให้ทหารกลับ สงสารหมาไม่อยากขังนาน
ไม่ได้สงสารอาหารเลยนะ
ไม่สงสาร บอกพอเสร็จแล้วก็กลับไปได้แล้วไปกันเร็วจังบอกหมามันเห่าไม่หยุด
ไอ้สีน้ำตาลคือไอ้นี่ใช่ป่ะ
ไม่มีไส้
ของทอดไหม
ลืมรีบ
แล้วจาก ยูทูบ แบบกรุณาไปเอามาได้ไหมศัตรูแกต้องช่วยฉัน มาประมาณบ่อนทำลายความมั่นคงในกลุ่ม
อื ม
แล้วก็แบบในกลุ่มก็จะมีผู้ผู้หญิงก็จะมีเรามีน้อยคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาโทรศัพท์ไป เจ๊จะแบบ
เข้มเลยฮะเข้มเข้ม
วางโทรศัพท์ปึ้งว่าเราก็หัวเราะกัน มีความสุขบนความทุกข์ของเพื่อน
บางทีแบบบางคนหน้าหมั่นไส้มากอ่ะ มันจะต้องโดนแบบนั้น
แล้วแบบว่าก็คือครั้งหนึ่ง ทำคอมมีปัญหาแล้วแบบเพื่อนจะนอนดึกไง
อืม
ก็โทรไปหามันตอนเที่ยงคืนกว่า ไม่รับก็ไม่รับไม่รับ
อืม
ก็นั่งดูคอมเอาไง แล้วก็โทรกลับมาเอ้ยไม่ใช่ก็แบบมีมีคนโทรกลับมา
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะ
อืม
ก็ก็รับเขาก็ถามว่าโทรมาเบอร์นี้ไหมอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้เราก็บอกไม่ได้โทรเนี่ยค่ะก็คือแบบก็โทรหาเพื่อนนั่นเอง เขาบอกว่าเนี่ยนอนอยู่กับผัว นอนอยู่กับผัว
อืม
พอดีเบอร์ผัวฉันเนี่ย มันขึ้นมันขึ้นเบอร์นี้มาก็เลยลองโทรกลับมาว่าเป็นกิ๊กกันหรือเปล่าโทรมาเนี่ย
อ๋อพี่ก็ไปขย่มกันต่อเถอะค่ะ
เรา เราก็แบบว่า เราเรา
อย่าเสียเวลาเลย
เราก็แบบประมาณแบบ ไม่ไม่ใช่นะคะอะไรเงี้ย
จะมาแล้วมาแล้วเออ
อืม
เพื่อนแม่
โอ้โหโอ้โห
อ้อน เดินหน้าคว่ำเลยนะ หน้าหยิกเลยขนาดมันกลางร่มด้วยนะ
ร้อนร้อนนะหน้าหงายหนูก็ร้อนแย่ดีเนาะแม่เนาะ
ร้อน หน้าหงายคราวนี้ขาวเลยเนี่ยแดดเผา เผาจนสีตก
อืม
ฉันไม่ดี
เนี่ยป้าแดงตอนแรกดำ ไปบ่อยๆเนี่ยขาวเลย แดดเผาเลียสีเดิมออก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ใช่ ไม่ไม่เก็บลักซี่เลย
เออไปเก็บ จุ๊บจุ๊บ ไม่ไปหาปานเหรอ
อืม
นี่ภาษีเก็บของเก่าขาย ไม่ได้ปางอันนั้นไม่ได้ อันนั้นเอาไปคืนที่ร้าน โลนะ สิ เนี่ยปาง ให้ทำไมอ่ะ น้องมันก็ช่วยดู
เอาบ้านเราไป
ฮะ
โชว์พาวโชว์พาว
อืม
มันเหมือนแม่หรือไม่รู้อะ แม่แบบแม่ทิ้งไว้หรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเป็นแมวที่อยู่ท่ามกลางหมา กินนมหมา
ขวัญใจ
คือแทบจะเห่าเป็นหมาแล้วอะ เออ
แต่ที่บ้านนะแมวเมื่อก่อนอะนะจะเลี้ยงแบบทั้งแมวทั้งหมาเยอะมาก
อืม
มันก็กินกันอย่างเงี้ย
อืม
และไอ้ไอ้แมว อ่าตอนเอาไอ้ลูกแมวสองตัวมามันไม่มีแม่เก็บมาจากข้างถนน
อืม
มันกินนมไอหมาตัวผู้ที่บ้านอ่ะจนเป็นแผลหมดเลยเนาะกินนมไอแฮกเกอร์อ่ะ
เออ
จนมันแบบเป็นแผลจนแบบต้องจับอ่ะไม่ให้มันกินอ่ะ
อืม
งับไว้ทุกทุกเต้าเลยอะ งับดูเป็นแผลเป็นแผลเป็นแผลแบบโอ้
สับสนทางเพศเล็กน้อย
ไอ้นั่นก็นอนให้กินอยู่นั่นแหละนอนโอ้ยังดีทุกวันนี้ก็ยังดูแลแมวนะ
อืม
ยังคอยตามแมว
แมวเริ่มเห่ายัง ไอ้นั่นนี่ จะเห่าแล้ว